สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านน้ำกันละกันครับผมสลับมานี่พบพอกันอีกแล้วกับซุ้มไก่หนุ่มหมอลำซิ่ง มื้อนี้มาประสบปัญหาครับพี่น้องเนาะ โตหักโตหวงกับมื้อนี้ ซึ่งบ่รับประทานอาหารเนาะพี่น้องครับอืม นี่คือการบ่รับประทานอาหารครับเนาะให้แต่เช้าละพี่น้องครับเนาะ ข้าวน้ำซ้ำปลายังเหลืออยู่คือเก่าพี่น้องครับอืม ข้าวน้ำซ้ำปลายังเหลืออยู่คือเก่าครับเนาะ ค่ะสังเกตมาได้สองวันแล้วครับเนาะสังเกตมาได้สองวันแล้ว เขาบ่กินเนาะกินนิดๆกะมื้อนี้ก็คือว่าบ่กินเลยครับ ยังยังอยู่คือเก่าอืมน้ำ เอา ไม่สิมาทำการรักษาพี่น้องครับ รักษาภายในก่อนจักหน่อยหน่อยพี่น้องเนาะ มีตัวเดียวแล้วครับรักษาภายในผมกะ ใส่อีตัวนี้แหละครับ หืมนี่พี่น้อง ก็จะทำการครับ ทายน้ำออกก่อนพี่น้อง ทายน้ำตัวเก่าออก ออกจังหน่อย สีมีแต่ตัวยานะครับ น้ำตัวเก่าออกเรียบร้อยแล้วบาทนี้ ผมกะ ที่เทน้ำนี้ลงไปครับ น้ำนี้ลงไป นี่พี่น้อง ตัวยาแบบล้วนๆแบบข้นๆเลยครับอืม นี่ จวดจาดเบิดเลยครับบาทนี่ฮะ นี่ครับผมใส่แต่ตัวนี้แหละพี่น้องครับเนาะ เวลาไก่ มีปัญหาบ่ค่อย กินข้าวหรือว่า ทางด้านแบบหงอยเหงานะพี่น้องเนาะหงอยเหงาเศร้าซึม หงอยเหงาเศร้าซึมกระลืมไกลเนาะพี่น้องอืมบ่ซื่นบ่ตึง อืม กะตัวนี้ซอยได้พี่น้องครับเพราะว่าสิไปอ่าเป็นทางด้านอ่า แก้อักเสบต่างๆเนาะใน ร่างกายครับของไก่เฮาครับอืม นี่ครับ กับซื่นกระตึงดีครับพี่น้องเนาะแต่ว่า บ่รับประทานเขาเนาะถึงหัวอาหารผมกะ ผสมลงให้ครับเนาะเป็นหัวอาหารผสม หมูหน่อยนะหัวอาหารหมูหน่อยครับ ก็ยังบ่กินครับเนาะนี่ เป็นมาละสองมื้อนะ เดี๋ยวผมจะให้กินครับตัวนี้คือ ให้กินจักประมาณสามมื้อครับอืม ก็กินแทนน้ำเลยครับนี่ นี่ครับน้ำแบบเข้มข้นครับ ผมเห็นแบบเข้มข้นครับ ตัวยากะคือเก่าล่ะพี่น้อง สูตรเก่า ใส่ได้ผลได้ดีอ่ะ ฝากพี่น้องติดตามในกันละกันครับผม ผมลำสิ่งขอลาเพียงแค่นี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม